ผมว่ามันดีนะที่พวกเราดูคลิปคัลแลนและพี่จอง ดูคนที่พวกเรารัก และยังสามารถขับเคลื่อนสังคมให้ดีขึ้นได้อีก แต่ก่อนที่ทัวร์จะไปลงที่ใคร หรือว่าประเด็นไหนอ่ะก็ควรหาข้อเท็จจริงมาคุยกันก่อน เพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่ายนะ มาที่ค่าข้ามเรือเกาะ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพราะถ้าบางคนน่ะ ไม่หาข้อมูลก่อนเอาแต่ด่าแต่ว่าเขาเศรษฐกิจเราบ้านเราก็มีแต่จะพังจะพังเลยไม่อยากให้ตัดสินอะไรง่ายๆ ถ้าไปเช็คราคาของคนที่เคยรีวิวไว้อะนะราคามันเป็นแบบนี้มาก็ตั้งนานแล้วนะผ่านมาตั้งหลายปียังไม่มีการขึ้นราคาเลย มาที่ค่าอาหาร ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าค่าอาหารในแหล่งท่องเที่ยวแล้วยิ่งเป็นอาหารทะเล มันต้องแพงกว่าปกติอยู่แล้ว แล้วร้านบนเกาะเองก็มีอยู่แค่ไม่กี่ร้าน ราคาก็อาจจะต้องสูงกว่าธรรมดา ส่วนในเรื่องการยัดเยียดขายของต่างๆ นานา ถ้ามองว่าเป็นเราเองอ่ะเราโดนแบบนั้นเราก็รู้สึกอึดอัดนะ แต่ไอ้จุดหรือว่าประเด็นตรงนี้มันสามารถแก้ไขได้ แล้วไอ้ดราม่าแบบนี้มันอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจบ้านเรา มันก็ไม่สู้ดี ผมเชื่อว่าทุกคนก็มองเหมือนกันว่าเห็นใจพ่อค้าแล้วก็แม่ค้ากว่าเขาจะขายได้แต่ละชิ้นน่ะแล้วคนที่ไปแช่งต่างๆ นานาเรื่องสึนามิมันดูไม่น่ารักเลยนะครับ พวกเราอ่ะควรเอาอย่างการให้เกียรติคนอื่นเคารพคนอื่น แบบเมนเรากันเยอะๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะอันไหนที่เป็นเรื่องที่ดีอ่ะเราก็ควรจะชม แต่อันไหนที่เป็นเรื่องที่ควร มันไม่ดีอ่ะเราติชมได้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเห็นมานักต่อนักละชีวิตของหลายคนที่พังลง เพราะว่าทัวร์ลง แค่คนอย่างเขาคนเดียวพังยังไม่พอธุรกิจที่เขาทำมันก็ยังจะมาพังอีก คือไม่อยากให้ทำแบบนั้นกับใครอีกเลย สรรเสริญนักข่าวมือถือ